Not a good shot. He forced that one.
บล็อกไว้คนดูบล็อกไว้
Nice pick and roll. This game went down to the wire.
Very good โอ้มึงจะแย่งกันไม่ได้จริงๆหรอวะ
That shot was off the mark.
โอ้โห มันยังชอบเลย เอาเข่าสักทีเถอะ <laughs> โยนให้มันเข้าเข่าสักทีเถอะเออ โยวัสดีวัสดีรุ่นเมกาดีรุ่นรูไบดีรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า NBA Infinite นะท่านผู้ชมนะหรือว่า NBA Infinite นั่นเองนะท่านผู้ชมนะเออผมอ่านถูกแล้วแหละ <laughs> นะวันนี้เราจะมาแข่งบาสกันสักหน่อยละกันนะครับสไตล์ เอ็น บี เอ นะท่านผู้ชมนะมาว่ะเอ้ยอันนี้ไม่ได้เล่นนานนะนี่คนดูผมบอกเลยมาแล้วว่าภาพโคตรสวยผมบอกเลยอย่างก็เล่นบนคอมเนี่ย <laughs> ภาพสวยเกินหัวหน้าเฮ้ยเฮ้ยลืมกด confirm โทษโทษทุกพี่ เฮ้ยสิบเอ็ดทับสิบเอ็ดคืออะไรวะ ทีมสามเหรอ โหดจานโหดจานเลยครับพี่ มาว่ามาว่าเฮ้ย เดี๋ยวเอาเราเลือกเลือกตัวก่อนลืมเลือกตัวเลยเฮ้ย center ไม่เอาผมจะเล่น เอส เอฟ ตัวโปรดผมมันไปไหนวะ โอ้ center ไม่น่าไหวว่ะขอ เอส เอฟ ละกัน ไปเลยครับพี่โคตึงอ่ะ แต่พี่จะไปโชว์เทพโชว์ god โชว์โหดให้น้องๆดูแล้วกันนะหลายคนบอกว่าพี่โคกแม่งเล่นไม่โหดเลย <laughs> คอยดูแล้วกันไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเมืองจนเอ้ยไม่ใช่ไอ้หนุ่มเมืองชน <laughs> เย้ภาพยังสวยไปเลยจ้า
Players, get ready
ซ้อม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  วู้ฮู้นี่เอาดิ
The offense is moving up the court.
มาว่ามาว่าอุ้ยลืมไปเลยว่าต้องไปสเตปไปไป
That was a successful pick and roll.
อันนี้ไว้
Not a good shot.
สวยครับ พี่
Forced that one. A forced shot, and it hits the rim.
โอ้ เอาว่ะ มึงจะชูดให้จนได้เลยใช่ ไหม
Great pass. He steps back for three.
เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
There's only a few seconds remaining.
เฮ้ย
He will get his first points of the game.
มาเลยครับพี่พี่ มาดิมาดิ สวย ตรงครับนี่ โอ้ยโอ้โหชุดแรงโพดอ้าวลงเฉย <laughs> ลืมลืมว่ามันมีน้ำหนักการชูดด้วยลืมไปเลย
He passes.
มานี่ครับ ไปกดเพิ่มเสียงเกมก่อน
Nice pick and roll.
สวยอ่ะ
He grabs the rebound with ease.
สวยครับ เฮ้ยลงอีกแล้ว
Somebody hit the...
เวอร์ ที่จริงผมผมกดแรงไปนะเอาจริงๆ บังไว้ก่อนบังไว้ก่อนเลยครับ
Not a good shot.
อ้าว
Forced that one.
สวยครับ วู้ฮู้
A forced shot, and it hits the rim.
อุ้ย เอาว่าเอาว่ามาดิมาดิ
This game went down to the wire.
อุ้ย
He grabs the rebound with ease.
มาเลยเพื่อน
Great pass. Two-handed jam for the score.
ว้า เพื่อนเราหล่อเท่ก่อน เราควรเล่นอันนั้นไหมผมไม่ค่อยมีความรู้เลยขอขอไปเลยเฮ้ยโยนเลยเหรอ
That shot was off the mark.
เวอร์จัดอุ้ย ไม่มีใครไปกันตรงนั้น
Easy points with no covering him.
เลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับทำดีทำดี เออโอ้โคตรเท่หล่อเท่เชฟนี่มีสิบเอ็ดแต้มก่อนพอดีนะ Good boy บาสแป้นเดียวคนดู บังไว้ก่อนบังไว้ก่อน
That was a successful score right there.
เอาว่าเอาว่าต้องอยู่ในระยะมันนะถึงจะพอดี
The offense is moving up the court.
เอาดิเอาดิสวย
Pass.
เรียบร้อยฮะ
Not the shot. He forced that one.
ดีเพื่อนทำดี
Where was the defense?
โคตรตึ
Somebody hit the snooze button.
ง สิบแต้มมานี่อีกลูกหนึ่งลงสบุยเลย
He Euro steps around the defender for the layup.
ฮะ เอาดิเอาดิส่งครับ
A forced shot,
อุ้ยใจร้อนเกินใจร้อน นอนที่แคบ
and it hits the rim.
เฮ้ยมันกดบล็อกตัวไหนวะ คนดูผมแม่งลืมนะ
No covering. He passes.
สวยเรียบร้อยฮะ
This game went down to the wire.
very good ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยนี่ <laughs> ไม่ต้องแอคกับพี่มาทุกวันครับสุดรอ very good เอาว่ะเอาว่ะนี่ level up โอเคต่อไปกดอะไรกด start นะอ๋อเราต้องไต่ rank ก่อนนะนี่เรา rank rookie rookie อยู่เลยไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะคนดูนะ leaderboard โอเคมาว่ะมาว่ะรอรอตึงๆ start เลยดิครับ very good มาอันนี้อันนี้คือไปจะไปลง rank นะคนดูนะ yeah รับของก่อนละกันไปเลยจ้าตุ๊ดตุ๊ด เอส เอฟ เราดิครับมันต้อง เอส เอฟ ตัวเราอยู่แล้วบ้ากะโคตรีโคตรีของเตรเตรมาไปเลยจ้าเย้เฮ้บอยเตรียมโดดฮะ เฮ้ยใครมันไม่กด skip วะ
All the players are ready. Get ready for the game to begin.
Get ready fight start boy
The offense is moving up the court.
นี่เรายืนชิวๆเลยนะ นี่
He passes.
อู้ลูกพี่
It hits the rim but doesn't go in.
สวย นี่เลยครับ
That's a missed shot.
โอ้ แอคโลเกินไปนะเนี่ยเรา
A forced shot,
เฮ้ย
and Adebayo grabs the rebound.
มันต้องออกก่อนเพื่อนมันต้องส่งมาด้านนอกก่อน เอาเอาเอากูกูละท่อจริงๆเลย เอ
First score of the game.
อ เอ้บอย
Great pass. Not a good shot. He forced that one.
บล็อกไว้คนดูบล็อกไว้
Nice pick and roll. This game went down to the wire.
Very good โอ้มึงจะแย่งกันไม่ได้จริงๆหรอวะ
That shot was off the mark.
โอ้โห มันยังชอบเลย เอาเข่าสักทีเถอะ <laughs> โยนให้มันเข้าเข่าสักทีเถอะเออ
Three-pointer landed like a bomb.
วัตถุ จะร่อง ส่งมาเพื่อนอืมแม่งแอกล่อซะด้วยนะนั่นไงกูว่าแล้ว
That's a missed shot.
เอาว่าเอาว่ายืนเรายืนบล็อกอยู่เรายืนบล็อกอยู่
Great pass. A forced shot and nice rebound.
เฮ้ย โอ้ เอาจนได้นะอ้าว
Makes a nimble stride and lands the shot.
อันนั้น center เราทำไมมันโยนไม่เข้าเลยวะเฮ้ย
That was a successful pick and roll right there.
โอ
It hits the rim but doesn't go in.
้ เฮ้ยอันนี้ rebound แม่นจัดอืม
Not a good shot. He forced that one up.
เฮ้ยเอาวะ จะโดนมันไหนก่อน
Great pass. That mid-range shot is unstoppable.
เฮ้อ พี่ อืมกูว่าแล้วเรียบร้อย
The offense is moving up the court.
ครับอย่างนี้ ดักไว้ก่อนครับ
Took the contact, but still made the basket.
ว้าแต่ โอ้ยเพื่อนใจโอ้ใจร้อนเทนั่น
And nice rebound.
โอ้ย สวย ขอหน่อยขอหน่อย มันต้องออกก่อนเพื่อนต้องออกพื้นที่นั่นก่อนเพื่อนโอ้ยเหี้ยนี่โง่จัด <laughs> เฮ้ย
He passes.
เออส่งมาเออนั่นแหละ อุ้ยแรงไปว่ะ
There's only a few seconds remaining.
เอ อโอ้ถ้าไม่ได้พี่นี่ไม่ได้แต้ม
Where was the defense? Somebody hit the snooze button.
<laughs> มึงโยนเข้าสองลูกแล้วเนี่ย วี
That shot was off the mark.
rebound เพื่อนเรา rebound ไม่ค่อยโดนเลยว่ะ
Nice rebound. Not a good shot. He forced that one.
นะ อุ้ย
Mid-range jumper goes in.
ลงได้ไง วะ What the heck
Nice pick and roll.
นี่เด็
Easy play.
สวย
No covering him.
ถ้าเราได้ได้เปิดนะ ของดีเลยแหละบอกเลย อุ้ยอุ้ย
Contact, but still made the basket.
เข้าได้ไง อ่ะ สิบเจ็ดแต้มนี่ว่า ออกมาเลยมาเลย
He makes a quick step.
เออนั่นแหละสวยเพื่อน อีกเก้าอีกอีกสิบสองวิ อืมโคตรเท่ เท่จัดเท่จัด
He passes.
โอ้ยกดผิดปุ่ม
A forced shot, and it hits the rim. That mid-range shot
อุ้ยลงได้ ไงวะ
unstoppable.
What the heck <laughs> สวย
This game went down to the wire.
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร ไม่เป็นไรกับเฮียแล้ว <laughs> เอาดีๆดีปะโถเอ้ย เอ็ม วี พี very good อะไรครับถือว่าทำดีแล้วนะได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วล่ะคนดูนะเออก็ถือว่าสุดๆแล้วสุดยอดแล้ว สุดจัดจาดไป level up โอ้โหรับของแล้วว่า นี่คืออะไรนี้อ๋อสุอันนี้สุ่มกราชานะทุกผู้ชมนะสุ่มหมดเลยดิครับ เย้ โอ้โห confirm ก่อนกูเหลืออยู่ใบเดียว โอเค เจ็ดสิบหกโอเค มันอัปเกรดตัวละครได้ไหมคนดูผมลืมไปหมดแล้ว สามปะทะสามแรง ไปกดเลยดิครับ มาว่าเอาเจ็ดสิบแปดตัวนี้นะลงไปเล่น center บ้างนะผมไม่เคยเล่น center เลยว่ะลองดูลองดูสักตาหนึ่งนะ เย้ ซี บี Big Coke นี่โคตรตรึง
Players, get ready for tip-off.
มา three two one ไปนี่คือการ rebound ของพี่ครั้งแรก ว้าว <laughs> ชิบหายแล้ว
Moving up the court. First score of the game.
What เอาจริงดิ
Great pass.
ส่งมาส่งมา โอ้ สวยเพื่อนเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่อย่างงี้
That was a tomahawk dunk.
รอรอรอโดดบล็อกครับ
That was a successful pick and not a good shot.
สวย
Forced that one up.
ส่งมาให้เพื่อนครับโอ้ลืมลืมลืมไปว่าเราอยู่หน้าแป้น นั่นแหละเพื่อนทำดี
Right there.
โคตรตึง บล็อกก่อนเลยบล็อกก่อนเลย นี่เนี่ยอุ้ยผมกระโดดแล้ว แต่มันมันจะล็อกผิดตัว
He steps back to create space. An amazing tomahawk dunk right there.
เอางั้นเลยนี่เพื่อนเออเอางั้น ก็ได้เราลืมไปเลยหน้าที่เราคืออยู่ใต้แป้น rebound ไหวเอาโหแม่งเข้าเฉยเลย
Hit the snooze button.
เกินไปนะ
A forced shot,
นี่
and it hits the rim.
ส่งให้เพื่อนกันครับ
He passes.
จริง เราโยนได้เลยนะเฮ้ยเจ็ด
Perfect step back move.
วิ
This game went down to... He makes a quick step.
สวย
That was a well executed
จะถือลูกนานเกินไปไม่ได้นี่เมื่อกี้มันนับละโอ้โหโคตรเท่พี่ <coughs> ตึงจัดตึงจัด รอที่จะจัด เอาดิเอาดิ กดปุ่ม นี้ค้างไว้ก็ได้
Nice pick and roll.
เดี๋ยวจะไปกระโดดบล็อกพิษตัวอีกเมื่อกี้นี่ ดูก่อนนะครับคนดูนะ สวย เย้
Good ball movement makes scoring.
เท่เกิน
The offense is moving up the court.
ต้องฝึก rebound ไว้คนดู โอ้โห
Launching himself. He's got the dunk.
เมื่อกี้นี่ปุ่มบล็อกไม่มีนะผมไม่รู้มันจะไปบล็อกตัวอื่นได้ไหมวะ
Not a good shot.
สวย
Forced that one up.
นี่เด
A forced shot, and it hits the rim.
นี่เลยครับ เฮ้ย
That was a successful pick and roll right there.
เอาดิ ลูกนี้ไม่มีเข้าครับสวยส่งให้เพื่อนก่อน ให้เพื่อนเราชุด
Perfect step back move.
รอเลย
That's a missed shot.
นี่นี่ครับ
Adebayo hits the shot for two points.
ตึงเปรี้ย เฮ้ยอยู่ใต้แป้นมันสบายจังวะคนดู โอ้เอา center เลยดินะครับคอ center ไม่ใช่เอา center ปั๊บ ส่งให้เพื่อน ก่อน
He passes. That quick crossover took the... That was a well
นี่ไปยืนยืนแอครอแอคตึง
tomahawk.
โคตรรอโคตรรอ เนี่ยโคตรตึง ตึงเกินพี่ตึงเกิน บล็อกครับยืนบล็อกยืนบล็อกตึงๆเฮ้ย
A forced shot, and it hits the rim.
เฮ้ย
Not a good shot. He forced that one.
เฮ้ย ออกไปหน่อยออกไปหน่อยสวยเพื่อน เย้ ตึงจัด โคตรตึงเลยพี่ เฮ้ยโอ้โห
Goes in.
สามแต้มเลยเหรอวะ สามหรือสองเมื่อกี้นี่มองไม่ทัน เย้ ดังชิวๆ ปั๊บ
The offense is moving.
สวยส่งให้เพื่อนไปก่อนตอนนี้
He passes.
ยืนยืนบังก่อน นี่
Assist.
<laughs> easy
Great teamwork.
ปั๊บ เฮ้ยกระโดดเวิร์ดกระโดดเกิน ไม่มีข้าวดอกดอกนี่ ส่งให้เพื่อนครับ ปั๊บ นี่เลยครับ
A forced shot, and it hits the rim.
ปั๊บเฮ้ย โมเตเอ็ก
Not a good shot.
ปั๊บ
He forced that one. Great.
เย้ ชนะนะฮะ โคตรตึงเป็นไงนะพี่โค้ชแบบระดับ center โนตึงโอ้โหเล่นแต่ center แล้วอย่างนี้นะคุณดูนะผมบอกเลยงานสบายๆง่ายๆชิวๆนะฮะ <laughs> อยู่ใต้เป็น โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม NBA Infinite นะท่านผู้ชมนะอืมก็ ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับมีเล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android นะเป็นเกมบนมือถือนะครับสำหรับวันนี้พี่โคตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าตัวตึง